สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 29 มีนาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ chelsea ย้ำเลยนะ มาริซิโอ โปเชตติโนยัน โรเมโอ บราเวียเจ็บตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร โดยการนี้ทางด้านของมาริซิโอ โปเชตติโนนะฮะเพจโค้ชของ chelsea ออกโรงแล้ว ยืนยันเลยว่าทางด้านของโรเมโอ ลาเวียได้รับอาการบาดเจ็บในบริเวณที่แตกต่างไปจากช่วงต้นฤดูกาลนะโดย chelsea ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข่าวร้ายนะฮะ เมื่อทางด้านของโรเมโอ ลาเวียกองกลางชาวเบลเยียม ที่ลงสนามให้กับทางทีมไปเพียงแค่ 30 นาที ในช่วงซีซั่นนี้ได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำทำให้มีสิทธิ์ในการพลาดในการลงสนามนัดที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ โดยกันนี้ลาเวียเซ็นสัญญามาร่วมทีมนะฮะกับทางด้านสิงโตน้ำเงินคราม chelsea ด้วยค่าตัวจำนวนถึง 53 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 2,400 บาท เมื่อช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึงกระนั้นอดีตดาวเตะเซาท์แฮมป์ตันเองก็ไม่สามารถที่จะลงสนามให้กับทางด้านของต้นสังกัดใหม่ได้เลยในช่วงต้นซีซั่นจากการบาดเจ็บที่ได้รับมาตั้งแต่สมัยที่ยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นเซนต์แมรี่ในครั้งนี้ทั้งนี้เมื่อไปโปเชตติโน่นะครับถูกสื่อถามนะว่าอาการบาดเจ็บของราเวียในครั้งนี้คล้ายกับอาการบาดเจ็บที่ได้รับมาในช่วงต้นซีซั่นในครั้งนี้หรือไม่ และเขาก็ตอบว่าไม่เลยนะ มันเป็นอาการบาดเจ็บที่แตกต่างกันออกไป มันอธิบายถึง สถานการณ์ในครั้งนี้ยากอยู่นะ เพราะว่าผมเองนั้นไม่ใช่หมอ และก็ไม่สามารถจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการต้องบอกให้ชัดเจนนะว่าในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานี้ เขาสามารถที่จะฝึกซ้อมกับเราได้เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น โปเชตติโน่ได้กล่าวในครั้งนี้ โดยในตอนนี้เขาเข้ามาเขายังคงไม่สามารถจะซ้อมร่วมกับทีมได้ เพราะตอนที่สโมสรเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมนั้น เขามีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณสะโพก ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จากนั้นเมื่อเขาสามารถกลับมาเริ่มต้นฝึกซ้อมกับเราได้ เขาก็มีอาการบาดเจ็บตรงฝ่าเท้าอีกครั้ง หลังจากที่เขาซ้อมกับเราได้ไม่กี่สัปดาห์ เขาก็พร้อมในการที่จะเข้ามาในเกมเจอกับทางด้านของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ตั้งแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลงสนาม จากนั้นในเกมกับทางด้านของเจสันพาวเรชเองนั้น เขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 30 นาที และก็ได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะฮะ ซึ่งนั่นทำให้เขาเองไม่สามารถจะกลับมาซ้อมกับเราได้อีกครั้งในครั้งนี้ อะไรยังไงตัวละครลับเปเนี่ย chelsea เล็งดึงนายด่านทีมชาติบราซิลเป็นมือหนึ่งคนใหม่นะ โดย chelsea เป็นหนึ่งในสโมสรที่พร้อมนะฮะจะร่วมวงในการคว้าตัวเบนโตผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของอาร์เตโกพาราเนเซ่ โดยตามการรายงานของจิโบนะฮะอีสปอร์ตสื่อจากบราซิลระบุเลยนะว่าสิงห์บรูเนี่ยกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอซื้อนายทวารวัย 24 ปี ช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องแย่งกันกับทางด้านของอินเตอร์มิลาน เบนฟิก้า วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนใจเช่นเดียวกัน โดยมีการเปิดเผยว่าเอเจนต์ของเบนโต้เนี่ยจะเข้าพบกับทางสโมสรในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เพื่อจะหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ของนักเตะในครั้งนี้ ซึ่งเบนโต้เพิ่งจะประเดิมสนามให้กับทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องพบกับทางด้านของทีมชาติอังกฤษนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังพวกเขาเนี่ยแพ้กับทางด้านของทัพเซเลเซาทั้งทางอันเดอร์สันและก็ทางด้านอาริซงเบเกอร์2ตัวเลือกแรกในครั้งนี้เขาลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 149 นัดให้กับทางด้านของอาร์เตโกพาราเนเซ่นับตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ของสโมสรในปี 2020 chelsea เองต้องการจะยกระดับตัวเลือกผู้รักษาประตูเพื่อจะเข้าแข่งขันกับทางด้านของโรเบิร์ตซานเชส จอร์เจ เปโตรวิช และก็มาคัส เบนจิเนลรีในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงวิเคราะห์นะฮะผม chelsea ปะทะกับทางด้านของเบิร์นลีย์สิงห์บลูเปิดรังรอขย่ำเบิร์นลีย์นิโคลัสแจ็กสันพร้อมยิงนะโดยกันนี้เรามาพรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอลกันดีกว่านะฮะจะเป็นคู่ระหว่าง chelsea ปะทะกับทางเบิร์นลีย์ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ถ่ายทอดสดทางช่องพรีเมียร์ฟุตบอล1โดยงานนี้ผู้ตัดสินจะเป็นดาเรนเอ็กแรนในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมและก็ผลงาน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากฝั่งทาง chelsea กันก่อนก็แล้วกันก็จะมีนัดที่ chelsea เสมอ Liverpool 0-0 ชนะทางบริดไป 3-2 เสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ชนะเชลซีนิวคาสเซิลไป 3-2 และก็ชนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ไป 4-2 โดยการนี้ทว่าความพร้อมของทางด้านฝั่งทางด้านของ chelsea นะฮะโดยสิงห์โบรเนี่ยยังคงมีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากดังเดิมทั้งทางเวสลีย์โฟฟาน่าริชเจมส์โรเมโอ บราเวียเลสลีย์โอโกชุกวูคริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูรีวายโคฟิลคารานี่ซุกบูเมกาและก็มาโรกุสโตโดยซีไลปรังเนี่ยลุ้นกลับมามีชื่อนอกจากนั้นพวกเขาจะได้เอนโช เฟอร์นันเดสกลับมาจากด้านการโทษแบนเกมนี้คาดกันว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนนัดก่อนผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์เจ เปโตรวิชตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอักเซลดิซาซีประจำการร่วมกับทางด้านของเทปโวชาโรบาแบ็กซ้ายยังคงเป็นของมัสโกกูเรยาคู่กองกลางจะเป็นเอนโช เฟอร์นันเดส มอยเซส กาเซโดกองหน้าตัวเป้าจะใช้นิโคลัส แจ็กสันส่วนนักเตะบาดเจ็บนั้นก็จะเป็นทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่า ริสเจม โรเมโอ บราเวีย เลสลี่ โอกูชุกวู คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนกู ริวายโคฟิล คารานี ชุกวูเมกา และก็มาโรกุสโตนะฮะ ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ จอร์เจ เปรโตวิช มาโรกุสโต อักเซล ดิซาซี เทโบชาโรบา มาสกูกูเรยา คอนเนอร์ การาเกอร์ มอยเซส กาเซโด โครพาเมอร์ คอนเนอร์ การาเกอร์ ราฮิม สเตอร์ลิง และก็นิโคลัส แจ็กสันนะฮะ ต่อมาจะเป็นทางด้านของผลงาน5นัดหลังสุดของทางฝั่งทางเบิร์นลีย์นั้นก็จะมีทางด้านแพ้อาร์เซนอลไป 5-0 แพ้คริสตัลพาเลซไป 3-0 แพ้ทางด้านบอร์นมัธไป 2-0 เสมอเวสต์แฮมไป 2-2 และชนะทางด้านของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไป 2-1 ในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมทางฝั่งเดินเบิร์นลีย์นั้น ลูก้าโคริโอโช นาธานเบรดมอน แอรอนแรมซี่ ดาวิดโฟฟาน่าหมดสิทธิ์ลงสนามจากอาการบาดเจ็บ ส่วนจอร์แดนเบเจอร์ และก็อามีนอันคาบริล มีลุ้นกลับมามีชื่อ เกมนี้คาดการณ์กันว่าทีมของกอมปานีจะมาในระบบ 4-4-2 เช่นเดิม ผู้รักษาประตูจะกลับมาใช้เจมส์แทรฟฟอร์ด เกมรับ 4 คนจะเป็นโรบรอง อัสจิยง ตาบราโอเช่ มักซิม เอสเตฟ และก็ทางชารีเชเรอร์ แผงกองกลางนำทัพมาโดยซันเดอร์ เบรเก้ คู่กองหน้าใช้เป็นโอนโดแบร์ และก็ไรท์ฟอสเตอร์ในครั้งนี้ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บก็จะมีบรูก้าโคริโอโช นาธานเบรดมอน แอรอนแรมซี่ ดาวิดโพฟาน่า จอร์แดนเบรเจอร์ อามิน อันคาบริดิว ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ก็ได้แก่ เจมส์ แทรฟฟอร์ด โรบรอง อัสชิยง ดาราโอเช่ มักซิม เอสเตฟ ชารีเทเลอร์ วินสตินโย ซันเดอร์ เบรเก้ จอช คันแรน ชาคอบ บรุน รักซัน โอโดแบร์ และก็ไบรซ์ ฟอสเตอร์นะฮะ ส่วนเกมวิเคราะห์ในครั้งนี้งานนี้สิงห์บลู chelsea เริ่มจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งไม่แพ้ใครใน 90 นาทีมา 8 นัดติดต่อกันถึงแม้ว่าจะหลุดเสมอกับทีมที่ควรจะชนะหลายนัดแต่ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีขึ้นมาจากทางช่วงก่อนหน้านี้ตัวที่เจ็บไปเริ่มทยอยกลับมารวมถึงผู้เล่นหลายคนที่ฟอร์มหลุดไปก็เริ่มกลับมาแล้วเช่นเดียวกันจุดเด่นของ chelsea ในยุคนี้ก็คือแดนกลางบอกได้เลยนะว่ารวมถึงผู้เล่นหลายคนนั้นฟอร์มหลุดไปเยอะถือว่าแน่นอนมากการได้คู่กองกลางค่าตัวแพงอย่างทางด้านของเอนโช เฟอร์นันเดส แล้วก็มอยเซส ไคเซโดที่ฟอร์มกำลังดียืนคู่กับทางด้านให้กับสมดุลเกมรุกรับดีมากส่วนทางด้านของเบิร์นลีย์เนี่ยไม่ดีนะฮะจนจมอยู่รองบ๊วยชื่อชั้นนักเตะสู้ทางบ้านเจ้าบ้านไม่ได้เลยแถมตัวหลักยังเจ็บไปอีกหลายคนเกมนี้เป็นการพบกันของทีมที่ฟอร์มเริ่มกลับมาดีพบกับทีมที่ยังหาฟอร์มไม่เก่งไม่เจอดังนั้นคาดการณ์กันว่าเกมนี้ chelsea สามารถจะเปิดบ้านจัดการกับทางเบิร์นลีย์ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ